สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูน้องๆรับน้องกัน นี่วันที่ อะไรก็ไม่รู้ช่างมัน
29 29 29
29ก็ได้
กี่โมงกี่โมงได้กี่โมง
วันนี้กี่โมงจะเที่ยงแล้ว นี่ก็มี เอกเราคือเอกเทคโนโลยีสารสนเทศหรือเรียกภาษาอังกฤษแบบไฮโซหน่อยว่า Information Technology โอเค ก็ มีน้องปีหนึ่งมาให้ปีน้องปีสองรับใช่ไหม ใช่ครับ เรากูงงเองอ่ะเดี๋ยวมาสัมภาษณ์เพื่อนกันว่ามันมาทำต้นตีอะไรกันนะ จากคนแรกเลยไอ้นี่
ครับ
ชื่ออะไรครับ
ครับสวัสดีครับผมโฮมรุ่น7นะครับ
ครับมาทำมาเสือกกะโหลกอะไรที่นี่ครับ
ก็มาเสือกกะโหลกคือว่ามานั่งดูน้องนะครับ
โอเคครับ
ว่าวันนี้
ขอแล้วครับขอบมากครับมาต่อไปครับ อันนี้ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อเพียวครับ IT7 ครับ
มาทำอะไรครับ
อ๋อมาเสือกน้องครับเสือกทุกเรื่องครับเสือกแม่งทุกเรื่องครับเสือกแล้วครับ
เสือกแย่ เสือกมากครับ คนต่อไปครับอ้าวขอบมากครับ
ครับ
ขอถาม ชื่ออะไรครับ
โอ้IT7ครับ
บ้านอยู่ไหนครับ
บ้านอยู่งามวงวานครับ
พ่อแม่ชื่ออะไรครับ
เซนเซอร์เซนเซอร์
โอเค คนต่อไปครับ เป็น
ไอ้นี่ต้องหนักไอ้นี่ต้องหนัก
อันนี้เป็นตัวพ่อก็ว่าได้ในเรื่องเจ้าชู้เรื่องความเลว ก็แฟนเยอะนะครับ ไม่ต้องมายุ่งกับมันนะ ชื่ออะไรครับ
บิ๊กครับผม
บิ๊กทำไมใครชื่อใครตั้งให้ครับ พ่อ พ่อตั้งให้วะ โอเค อันนี้มีคนหนึ่งอันนี้ชื่อ มันมีเมียแล้วมีเมียชื่ออีอ้วน
มันเป็นผัวอีอ้วนนะ
ชื่ออะไรครับผม
มาร์คซักเกอร์เบิร์กครับ
มาร์คซักเกอร์เบิร์ก โกหกครับ
IT7ครับอยู่จันทร์เกษมนั่นแหละตอนแรกก็ทำเฟซบุ๊กอยู่แต่เบื่อแล้วมาเรียนดีกว่าเรียนจันทร์เกษมดีกว่าหาอนาคตครับ
มีไหมครับอนาคต
ไม่มีนะครับ
หาแต่เรียนครับ จะมีอนาคตหรือมีลูกก่อนครับ
ไม่เนตครับไม่เนต
เรียนเมื่อไหร่หายที่พยาใครครับ
นี่ไม่ดักพึ่งเลย
เอาไม่ใช่นี่เหรอ อ้าววันนี้สุดหล่อมีสุดหล่อเรามาสวัสดีครับ
โอ้ยไม่น่า
ชื่ออะไรครับ
ไม่น่าเชื่อ
พี่แจ็คครับพี่แจ็คแจ็ครุ่นไหนครับ
รุ่น7
รุ่น7ฮะมาทำอะไรครับวันนี้
มามอง
มามอง
มามองอย่างเดียว
มามองโอเค มาจะสัมภาษณ์คนนี้ไม่สัมภาษณ์แล้วครับโอเคสวัสดีครับ
ขอหนักๆขอหนักๆขอเต็มเต็ม
เขาเจ็บบอกพี่นะ
เอออย่าลืมป้ายปากนะ
โอ้โหเกินไปเกินไป
โอ้แย่เลย เฮ้ยเหลืองแดงเลยเนี่ย เฮ้ยเล่นอะไรวะ เอาไว้แต้มนิดหน่อยพอ ย่างคุณกับย่าง ไปหรือเปล่า บอกแล้วดูทำไปหรือเปล่า
เราอะชิวๆ ของเขาหนักกว่าเราเยอะ
โอ้โห เจ๊เต็มเต็มเจ๊เต็มเต็ม
เดี๋ยวดิ ผมครับ
โอ้โหคืนด้วย
ลืม
ไม่ไหวน้องออกไม่ไหว เพื่อนช่วยหน่อย
ไปวางดูน้องเลย
มานั่งก่อน
ขยับขยับขยับมา มองได้นะครับ ที่เหลือเข้ามาช่วยเพื่อนด้วยดิ บีบนะครับบีบนะครับ
ขยับเข้าข้างในได้
เหยียบนะเหยียบเพื่อนนะ
ได้เสียแน่นอนครับ
ไปแล้วครับเออลงไปหมดแล้วไม่อยู่แล้ว
แม็กข้อเล็งไว้นะลูก เล็งไว้ เล็งไปเข้าไป ห้องเมาเลยห้อง
ไอ้คนอยู่ข้างในไม่เอานะ
เรื่องของมึงอ่ะ
เอาแล้ว
สองตัว นี่ กลางนี่ไปดิ
สวัสดีครับน้องๆเอกอะไรนะครับผม
อะไร โอ้อะไรของมันวะเนี่ย แป๊กเลยอ่ะ พื้นที่มีน้อยว่ะ พื้นที่มีน้อยกูโค้งไม่ได้
ถ้าเกิดเขาเรียกปีสามทำไงวะเนี่ย เรื่องปีสาม ถ้าเกิดเขาเรียกพวกเราปีสาม
ไอเด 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 โอ้โห โอ้ย